จริงๆแล้วศักยภาพของเราไม่ใช่แค่ภูเก็ตอย่างเดียว แล้วก็ภาคใต้ไม่ใช่แค่ภูเก็ตอย่างเดียว นะครับ จังหวัดระนอง จังหวัดกระบี่ จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต เหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น tourist destination ที่สำคัญของประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างสนามบินอันดามันเนี่ยที่อยู่ตอนเหนือของภูเก็ต หรือข้ามเข้าไปในพังงานิดหน่อยข้ามสะพานสารสินไปเนี่ยก็ถือว่าเป็น จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดอันหนึ่งที่เราจะต้องขยายออกมาตรงนี้นะครับ เพื่อเชื่อมโยงอีกเหมือนกันนะครับ ข้ามสะพานสารสินมาเป็นสนามบินอันใหม่ เราจะมีการขยาย สะพานสารสินให้รถผ่านได้มากขึ้นทำการบริหารจัดการเพื่อให้เรือยอชต์ ใหญ่ๆ สามารถนั่งผ่านขึ้นได้รองรับเศรษฐีทั่วโลกได้นะครับ ไม่ต้อง อ้อมแหลมพรหมเทพ อ้อมแหลมพรหมเทพใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง นะครับ มันก็เป็น pain point เล็กๆน้อยๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มี target destination ของ high end tourist ที่เขาอยากจะเข้ามา แล้วก็เจอปัญหาตรงนี้นะครับ หน้าที่เราก็คือพยายามจะแก้ไขไป